ผมยังรู้เลยว่าอันไหนสมควรที่ หรือมันเป็นหน้าที่ของเขา ที่ต้องหาไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆเหตุผลมาเพื่อประติดประต่อเพื่อจะฟ้องร้องคนคนหนึ่งที่ทำประโยชน์ในทางพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ทางสายวัดป่าครูบาอาจารย์ทางสายการศึกษา ท่านชื่นชมกันแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่มีไอ้บ้าเนี่ย เออพูดมันจะมันไม่ผิดนะเพราะไม่มีอยู่ในคำอ่าคำด่าในฟ้องร้องได้นะผมว่าบ้าอำนาจอ่ะ
การที่มีคนคนหนึ่งไปกล่าวหาว่าอีกคนหนึ่งไปด้อยค่าประเพณีวัฒนธรรมอื่น ผมว่ามันไม่แฟร์นะครับ พวกคุณต้องดูบริบทที่เขาพูดด้วยนะครับ ดูภาพรวมทั้งหมดเวลาเขาพูดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจับประเด็นเรื่องราวบางตอนของเขาแล้วก็เอามาวิจารณ์ว่าเขาเป็นด้อยค่าเนี่ย ผมว่ามันไม่แฟร์นะครับ ผมว่ามันเป็นการไปกล่าวหาเขานะครับ แล้วทำให้คนที่นับถือประเพณีวัฒนธรรมนั้นเนี่ยเข้าใจเขาแบบผิดๆนะครับ ผมว่าทำพฤติกรรมแบบนี้ ผมว่าไม่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังดูครับ
แล้วล่าสุดคืออะไรรู้ไหมครับ ตรุษจีน ผมก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับตรุษจีนคือวันปีใหม่ของคนจีนเพื่อเป็นการรวบรวมญาติ มา แล้วก็มาไหว้เจ้าแจกอาหารกันนะครับพบกันและสิ่งที่เกิดขึ้นคือความปลองดองความสมัครสมานสามัคคีแล้วคุณพูดมาได้ยังไงนะฮะอย่ามาบอกว่าโลกสวยไหว้แล้วสบายใจไหว้แล้วเป็นสิริมงคลไหว้ตามประเพณีปู่ย่าตายายมึงไหว้เพราะ พ้องรู้เอออยากรวยเออไม่อยากถูกหวยจุดธูปจนหมดดอกอย่ามาตอแหลดูสิครับ ว่าคนสอนธรรมเนี่ยด้อยค่าประเพณีของคนจีนและผมอยากถามต่อนะครับว่านอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมพวกท่านทำอะไรอยู่ครับปล่อยให้คนสอนธรรมเพียงคนเดียวเนี่ยมาด้อยค่าวัฒนธรรมคนไทย ทั้งไทยพุทธไทยพราหมณ์ไทยจีน นะแล้วใช้ถ้อยคำผรุสวาท แล้วพวกท่านทำอะไรอยู่นะทำไมไม่ปรามบ้างนะครับปล่อยให้คนคนเดียวมาทำลายและอยากจะถามกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปล่อยให้ คนคนนี้เข้าไปอบรมในโรงเรียน ใช่ครับเวลาอบรมมาพูดดีแต่เวลาไปไลฟ์สดพูดกูพูดมึง แล้วเด็กมันติดตามไปดูในไลฟ์เนี่ยมันก็เอาตามพูดกูพูดมึงสอนให้ลูกพูดกูพูดมึงกับพ่อแม่เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน แล้วก็อยากจะถามถึงกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปวัฒนธรรมวุฒิสภาทำอะไรกันอยู่ครับ
เนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่าไปฟังเขาจบหรือเปล่านะครับ แล้วก็มากล่าวหาว่าเขาไปด้อยค่าเทศกาลของคนอื่นเนี่ยฮะ ผมว่ามันทำให้อีกคนนึงดูไม่ดีทันทีเลยนะครับ เขาอธิบายในเรื่องการไหว้ของตรุษจีนไว้ว่าการไหว้ตรุษจีนเนี่ยประเพณีที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไหว้เนี่ยไหว้ พ่อแม่ไหว้ผู้มีพระคุณไหว้บรรพบุรุษ แล้วระลึกนึกถึงท่าน นึกถึงพระคุณของท่าน เขาพูดในเชิงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าการไหว้เนี่ยไหว้เพื่อขอพรขอโชคขอลาภเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แล้วการฆ่าสัตว์แล้วนำมาไหว้มันก็ไม่ถูกต้องพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้สอนไว้ เขาพูดในเชิงนี้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดมาเขาหมายถึงอะไรเขาสื่อแบบไหนเขาไม่ได้ด้อยค่าเขาไม่ได้ด้อยค่าเทศกาลตรุษจีน เขาไม่ได้ด้อยค่าเลยต้องไปฟังให้หมด แล้วอีกคนนึงก็ไปฟังบางช่วงบางตอนมาแล้วก็มากล่าวหาว่าคนอื่นด้อยค่าเนี่ยผมว่ามันเป็นการใส่ร้ายเขานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์เบียร์พูดถึงเทศกาลตรุษจีนครับ
ขยันใส่ร้ายกูจริงๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะอะไรกันนักกันหนา พูดจริงก็รับไม่ได้เถียงไม่ได้ก็ตีโพยตีพาย มึงเถียงกูให้ได้สิกูเห็นแต่ละคนจะมาโวยวายอะไรกับกูว่าด้อยค่านั่นด้อยค่านี่เพราะว่าเถียงกูไม่ชนะก็เลยไปตีโพยตีพาย หาเหตุผลมาเถียงกับกูไม่ได้หาเหตุผลเอาสักสัจจะความจริงมาพูดไม่ได้ก็เลยตีโพยตีพายเริ่มใส่ร้ายป้ายสีกูพอเวลาเถียงกูไม่ชนะก็ด่ากูมันเถียงความจริงยังไงอ่ะกูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนกูยังไม่ได้พูดเลยว่าตรุษจีนอะไรยังไงไม่ดียังไงกูไม่ได้พูดถึงเทศกาลตรุษจีนเลยกูพูดถึงเรื่องการไหว้ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนเทศกาลตรุษจีนก็มีหลายๆอย่างที่ดีนี่ หลายอย่างไม่ดีกูก็พูดสิกับการฆ่าสัตว์มันมีมันดีเหรอพระพุทธเจ้าสอนมึงเหรอถ้ามึงคิดว่าการฆ่าสัตว์ไปไหว้แล้วดีมึงก็ลาออกจากศาสนาไปสิกูพูดผิดตรงไหนล่ะ กูพูดประเด็นเรื่องการไหว้กูไม่ได้พูดเรื่องเทศกาลตรุษจีน คนจีนหลายคนไม่ไหว้ตรุษจีนมึงรู้กันหรือเปล่า เพื่อนกูหลายคนเป็นคนจีนแต่ไม่มีใครไหว้ตรุษจีนเพราะมันเป็นจีนยุคใหม่ มันไหว้คือมันไปเดินไปไหว้พ่อไหว้แม่มันที่มีชีวิตอยู่เอาเงินไปให้เขาเอาแต้เจียไปให้เขา เฮงเฮงไร้ใช้ไร้เหลียวชัยสีตัวถังสูงสูง อวยพรพ่ออวยแพนแม่อากงอาม่าเอาเงินไปให้เขาไปกราบไปไหว้ระลึกถึงบุญคุณ การที่เดินทางไปหาโคตรเหง้าสักการะที่ตายไปแล้วเขาเดินไปเคารพศพไประลึกนึกถึงไปทำบุญให้กับญาติสาโลหิต เขาไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาโลหิตไม่ใช่ไปนั่งไหว้อยู่ใครพอใจในไหว้ในการไหว้ก็ไหว้ไป ใครไม่อยากไหว้ไม่ต้องไหว้มันเป็นแล้วแต่การตัดสินใจอาจารย์แค่พูดเป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าไม่ต้องไหว้ ไม่มีความจำเป็นแต่ใครมีความจำเป็นก็ไหว้ไปสิ มันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจใครอยากไหว้ก็ไหว้กูไม่ได้ห้ามนี่ แต่การบูชาการไหว้อย่าไปไหว้เพื่อให้สัตว์เดรัจฉานล้มตาย เพราะถ้าเรามีเจตนาทำให้สัตว์เดรัจฉานล้มตายเพื่อนำไปสู่การไหว้นั่นจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย
เห็นไหมครับเพื่อนๆครับไม่มีการด้อยค่าแต่อย่างใดเลยนี่ครับอยู่ดีๆก็มากล่าวหาว่าเขาไปด้อยค่าวัฒนธรรมอื่นเห็นไหมครับแล้วที่ท่านไปเรียกร้องหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ให้มาลุกขึ้นมาปรามเขาหน่วยงานที่ท่านเรียกร้องเขาก็มองแล้วว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์เบียร์พูดมันไม่ได้ทำอะไรเสียหายให้กับ วัฒนธรรมอื่นเลยเขาพูดเขาพูดว่าเรื่องการไหว้ไหว้ไหว้ที่ถูกต้องคือไหว้แบบไหนไหว้เพื่อระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณเขาไม่ได้มาร้องให้แลกแหกกระเจิงเหมือนท่านหรอกครับ บอกแล้วถ้าท่านอยากทำอะไรความคิดของท่านท่านก็ทำไปเลยท่านไม่ต้องไปเรียกร้องให้คนอื่นหน่วยงานราชการต่างๆมาทำตามท่านหรอกเขาคิดของเขาเองได้ครับเขาเป็นถึงข้าราชการนะครับเขาคิดเองได้ครับเขามีความรู้ความสามารถพอครับเขามีวิจารณญาณที่มากพอครับ ท่านจะทำอะไรท่านไปเลยอย่าไปเรียกร้องเลยเขามองว่าอาจารย์เบียร์ก็พูดถูกเออแล้วคนที่เขานับถือเทศกาลตรุษจีนเขาก็ไม่ได้มีอะไรออกมาเดือดร้อนเลยว่าอาจารย์เบียร์ต้องไปว่าไปด้อยค่าวัฒนธรรมเขาไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีใครก็ออกมาร้องแรกแหกกระเจิงเหมือนท่านหรอกครับท่านอยากทำอะไรท่านทำของท่านไปเลยไม่ต้องไปเรียกร้องให้คนอื่นมาทำตามท่านหรอกนะครับเนาะตามนี้แหละไม่มีใครเขาด้อยค่ากันหรอก
มันเป็นอะไรอ่ะคุณจะไปเอาผิด สจนเล็กๆน้อยๆแล้วพยายามเป็นเหมือนเด็ก ความคิดเหมือนเด็กที่มีความรู้อ่ะ มันไม่ผิดอ่ะ กรมศึกษาศึกษาธิการทำไมปล่อยให้คนอย่างนี้คนสอนทำเอ่อสอนเอ่อไม่ดีสอนผิด เขาไม่ดีตรงไหนอ่ะ เขาไม่ดีตรงไหนพูดจาพูดพูดจาไม่รู้เรื่องเอ้าก็เห็นเขามีหลักธรรมอ่ะ เขาก็เอามาจากพุทธวจนะ เอามาจากพุทธโอษฐ์ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขากล่าวหาประเทศไทยกล่าวหากล่าวหาทนายความที่โดนจับคุกไปจำได้ไหมก็กล่าวหากล่าวหาจนดังก็ไปหาหลักฐานมาจนฟ้องชนะ เนี่ยแหละประเทศไทยอ่ะถ้ามันดีมันก็ดีไปแต่ผมว่า มันฟูมไฟ ฟูมไฟอ่ะอากับกิริยาฟูมไฟเหมือนเด็กไม่ได้ของเล่น คือเราก็นับถือท่านนะท่านทำความดีมาตลอดทั้งชีวิตแต่เหมือน ผมมองดูแล้วเหมือนมีอคตินะอคติมากเลย อคติกับอาจารย์เบียร์เกินไปมันอคติจนเหมือนมันไม่ฟังอะไรเลย จะให้เขาหยุดการสอนหยุดการกระทำหยุดความเป็นอาจารย์เบียร์สอนธรรมทุกอย่างผมถามว่า ความนิยมชมชอบทางพุทธศาสนากำลังดี มีทิศทางไปคนเยาวชนมาสนใจเด็กอะมันแยกแยะคุณไปดูถูกภูมิปัญญาเด็กแต่พอมีใครมาด้อยค่าลูกคุณเนี่ยคุณยังโมโหเลยแต่คุณไปด้อยค่าผู้ปกครองของเด็กที่มาฟังคนตื่นธรรมด้วย ถ้าเด็กมันพูดกูมึงเขาก็ตบปากเขาก็เตือนแล้ว คุณมาบอกว่าเอาคนแบบนี้ไปสอนในโรงเรียนได้ยังไง มีกฎหมายข้อไหน เอาผมถามอะ ศึกษาธิการอะ อย่างมากก็ตักเตือนได้ก็ตักเตือน มัน มันแปลกๆตั้งแต่ผมมองดูตั้งแต่ไป ไปสอบไปไปให้ เถรสมาคมว่าไปไปดูถูกพระสังฆราชแล้วไปดูถูกเอาคำสั่งสอนผิดๆมามามา ผมมองดูแล้วปยอ เป็นผู้ใหญ่ที่ปยออายุห่างกับผมก็เป็นสิบปีแหละแต่ผมมองว่า มันปยอผมเรียนศิลปะนะผมยังรู้เลยว่าอันไหนสมควรที่ หรือมันเป็นหน้าที่ของเขา ที่ต้องหาไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆเหตุผลมาเพื่อปฏิติประต่อเพื่อจะฟ้องร้องคนคนหนึ่งที่ทำประโยชน์ในทางพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ทางสายวัดป่าครูบาอาจารย์ทางสาย การศึกษา ท่านชื่นชมกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่มีไอ้บ้าเนี่ย เออพูดมันจะมันไม่ผิดนะเพราะไม่มีอยู่ในคำอ่าคำด่านี่จะฟ้องร้องได้นะผมว่าบ้าอำนาจอ่ะ